ครับจากร้านเชอแตมพูสปานะครับวันนี้นะครับจะมา สอนวิธีการต่อหัวดูดหัวจ่ายนะครับผมว่าลักษณะการหัวดูดเนี่ยจะเข้าไปยังไงของเครื่องแล้วก็การจ่ายเนี่ยจะจ่ายออกทางไหนนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับหัวดูดนะครับ จะมีลักษณะเป็นหัวตะข่ายอย่างนี้นะครับผม เป็นหัวตะข่ายนี้นะครับ แล้วระดับตรงนี้นะครับจะอยู่ระดับที่ต่ำสุดนะครับ หรือดูรูปด้านข้างสระก็ได้นะครับ จะมีบอกนะว่าตัวนี้เป็นส่วนส่วนหัวดูดเข้าสระนะครับ หรือดูดเข้าเครื่องกรองนะครับผม เป็นลักษณะนี้นะครับหัวตัวนี้นะครับผม หรือดูอีกแนวหนึ่งก็คือ อันนี้จะต่ำสุด เพราะว่าหัวจ่ายจะสูงกว่านะครับผม หลังจากต่อเข้ามานะครับผม จะผ่านเข้าเครื่องปั๊มกรองก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นปั๊มกรองนะครับ จากนั้นนะปั๊มนะจะทำการดันเข้าถังกรองทรายนะครับผม หลังจากดันเข้าถังกรองทรายเสร็จหรือผ่านการบำบัดเสร็จนะครับ จะผ่านเข้าเครื่องเกลือนะครับผม อันนี้จะเป็นเครื่องเกลือนะครับผมจะผ่านการผลิตคลอรีนนะครับผมน้ำจะผ่านมาตรงนี้นะครับ ตามลูกศรนี้นะครับผม แล้วก็ผ่าน flow sensor นะครับผมแล้วก็จ่ายพร้อมมีคลอรีนเข้าไปในสระนะครับผม เป็นลักษณะนี้นะครับจนนี้ อันนี้จะเป็นหัวจ่ายนะครับผม หัวจ่ายนะครับ จะดูลักษณะอย่างหนึ่งก็คือจะมีหัว air valve นะครับ จุก air valve นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้ อ่าน้ำที่ดันเข้าสระนะครับมีฟองอากาศนะครับผมหรือเป็น bubble อย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเราปิดนะครับฟองอากาศตัวนี้จะน้อยนะครับผมเพิ่มความสวยงามในน้ำอย่างหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการต่อหัวดูดหัวจ่ายนะครับระหว่างข้างสระนะครับผม โอเค